สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรรณีพาชมนะคะ วันนี้พามาจันทบุรีค่ะ มาถึงแม่วันนาของฝากแล้ว สถานการณ์เงียบค่ะ ไม่เหมือนทุกครั้งที่เคยมา ทุกครั้งที่เคยมารถเป็นร้อยๆคันเลยนะคะ จอดเต็มเลย ดูสิคะตอนนี้ บ้านเมืองเราประเทศไทยเรา เปลี่ยนแปลงไปมากเลย นี่ค่ะ ก็ไม่เป็นไร จะพาชมนะคะ ชมสถานที่ของแม่วันนา ของฝากออกจากแม่วันนาของฝากแล้วก็จะไปวัดชากใหญ่ วัดชากใหญ่หรือวัดซากใหญ่นี่แหละค่ะ ออกจากวัดซากใหญ่แล้วก็จะเข้า ที่พักค่ะ คือวันนาโฮมสเตย์ เราก็มาไม่มากหรอกค่ะ วันนี้ มาไม่หลายคนเท่าไหร่ ไม่เต็มรถค่ะ ก็พอดีก็ถือว่าพอดีค่ะ นี่นะคะรถ ไม่แออัดเหมือนเดิม ก็ทำให้การจราจรสะดวกสบายขึ้น แล้วก็การที่เรา ทำภารกิจส่วนตัว ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่แน่นไม่แออัด เหมือนเดิม ค่ะ อำเภอแหลมสิงห์ค่ะ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ค่ะ คิดแล้วก็ใจหายนะคะ กับสถานการณ์บ้านเราทุกวันนี้ เพราะโรคระบาดโควิด ถึงทำให้บ้านเราเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้ การท่องเที่ยวไทยเราก็หดหายไป จากที่เคยคึกคัก ค่ะ ทำไงได้เราก็ต้อง อดทนและต่อสู้กับสถานการณ์นี้จนกว่าจะดีขึ้น อยู่ด้วยความ ระมัดระวัง ป้องกัน มาชมดอกไม้กันว่าเป็น ดอกอะไรนะ สวยแบบเรียบๆนี่ค่ะ ค่ะ ก็สวยดีนะคะ สวยสวยค่ะ สวยมากเป็นซุ้ม ซุ้มอะไรก็ไม่รู้ไม่กล้าเข้าข้างในเลยค่ะ แต่ข้างนอกก็มีดอกไม้สวย คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ